มอง
จับคู่จับคู่จับคู่
คู่ ทำไมมันเจ็บขึ้นเรื่อยๆยี่ต้องของใช่ไหม
ไม่ผมจ่ายเท่าเดิมพี่
ไม่รวมตายนะ โอเค
สเปซ
จ่ายเท่าเดิมนั่นเลย
13ค่ะ
สเปซ
โอเคครับ
ไป เอาไปสเปซ
กระจายนะแยกแยกแยก
แยกครับแยก
ฟ้า save
เซฟ ก่อน ไปครับ อยู่ช่วยอยู่นั่นแหละโอเค ไป
ไม่เขียเออไม่ถ่ายอีก
มาชุบขึ้นมามาชุบ น่าจะรอด โอเคเลดไว้นะครับ
สู้มันฮีเลอร์สู้สู้สู้ลูก
สู้
เอา
ลุกไว้
ยืนไลฟ์ปาร์ตี้นะครับใส่ฟ้านะหนึ่งใส่ฟ้านะครับ
ทันเดอร์
ไฟสองไฟ ใส่ฟ้าสามใส่ฟ้าข้างบนใส่ฟ้าหมดข้างล่างไฟหมด ข้างล่างไฟหมดข้างบนใส่ฟ้าหมด
โอเค
กีวัตเร็ว
ฮิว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 
ไป
ว้าย
ไม่เฮ้ยตัวนี้คือมันขีบหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
เลดไวครับเลดไวเลดไว
เออเอาอะไรไปสู้
มันแรงมากเลยนะถ้าเป็นในเนี่ย
ชุบ
เอื้อแตก
มา เป็นเสา ไฟฟ้านะครับ เราเดินกลับตายก่อน จะตื่นมาเล่นเอ็นเลด
เออ สู้
อันนี้คือถ้าเป็นสายฟ้าแล้วว่า
เอ็นเลดเดี๋ยวนี้
ยังรอดอีกเอเรดเอ้ามาแล้ว
มีรถน้ำใส่แม่งเลยเนี่ย
น้ำใส่
ไม่ใช่รถน้
เอาไปเหรอ
ำเย้
ไว้มาส่ง